มึงไปตามมันมารับผิดชอบก่อน มึงท้องอยู่งั้นไปนั่งข้างใน กูเจ็บท้องมาก มึงเข้าไปนั่งพักข้างในก่อน ไปบอกมันมาขอโทษ ตอนนี้มึงเป็นยังไงบ้าง เจ็บท้องไหม เจ็บมาก มันจะรับผิดชอบไหม อ๋อ ตอนนี้มันอยู่ไกลมาก จะคลอดไหม อย่างกลอมนะก่อน ลูกจะไม่มีพ่อ กูอยู่กับมัน มันบอกว่าไม่ขอโทษ ที่จริงมันเป็นทหารรับจ้าง ไปทำไม กูไม่ดีตรงไหน พูดไปกูก็สงสารมึงอยู่ ไม่นะ ลูกกูจะไม่มีพ่อเหรอ กูจะเป็นม่าย ไม่เป็นไร มึงก็บอกว่าพ่อตายแล้ว ลูกกูไม่นะ คลอดยัง เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล อีนี่ก็จะคลอดอย่างเดียวเลยเนาะ เถาะแล้ว รถชนกู ผัวมึงอะดูแลทางชายแดนอยู่ คนดีของชาติมากเลยเนาะ มันอยู่แถวทะเล เดี๋ยวกูพาไป มันหนีไปแน่เลย มันทิ้งกูกับลูกเหรอ ไหนมัน มันอยู่ตรงนี้แหละ กูดูในโทรศัพท์มัน อย่างน้อยมันก็คลอดแล้วเค ตอนนี้มันจอดรถอยู่ท่าเรือเพราะว่าน้ำมันหมด กูจะหาพ่อของลูกคนใหม่ มันมีเด็กคนหนึ่งกูเลี้ยงจนโต เออ เออ เอาลูกกูไปเลี้ยงด้วยนะ กูให้ มึงหยุด ไอ้โล้น มึงไม่รับผิดชอบ แม่งกูเล่นกับเพื่อนดีๆ เพื่อนกูออกเลย เรื่องของเพื่อนมึง ไอ้โล้น ไอ้โล้นแล้วไง ดูมันดิ พิมพ์เซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ กูมีเด็กคนหนึ่งกูเลี้ยงจนโต มันอาจจะเป็นแฟนให้มึงได้นะ